สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นะคะ จิสิมาใส่ปุ๋ยขี้งัวให้นาข้าวนะคะ นาอินทรีย์ แต่ปีนี้ก็เป็นนาหัวโล้นอีกตามเคยค่ะ คลิปนี้นะคะ ถ่ายทำตั้งแต่มื้อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ตอนนั้นน่ะข้าวได้อายุ 1 เดือนกับอีก 3 สัปดาห์นะคะ ก็จะประมาณนี้ จะเห็นได้ว่าข้าวจิปีนี้นะคะบ่งามคือปีที่แล้วเลยเนาะ จะเป็นเหลืองๆ แล้วก็หัวโล้นซะส่วนใหญ่ ก็เพราะว่าปีนี้นะคะ หว่านข้าวไปแล้ว ตอนที่หว่านน่ะข้าวขึ้นงามนะคะ เกิดเต็มไร่เลยนะคะ สวยมาก แต่ฝนนะคะทิ้งช่วงไปนาน แล้วจิสูบน้ำบาดาลใส่บ่ทันนะคะ ทำให้ข้าวเนี่ยที่ขึ้นมางามๆ ตอนแรกเนี่ยตายหมดเลยนะคะ กลายเป็นหัวโล้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วอีกอย่างปีนี้นะคะ จิกะบ่ได้เอาปุ๋ยขี้งัวรองพื้นนะคะ ปีที่แล้วก็คือรองพื้นไว้ตั้ง 15 กระสอบต่อไร่เนาะ ปีนี้ไม่ได้รองพื้น แล้วก็ไม่ได้ฉีดพ่นจุลินทรีย์ ยังไม่ได้ใส่น้ำหมัก ยังไม่ได้ฉีดพ่นจุลินทรีย์ แล้วปุ๋ยขี้งัวนะคะ เพิ่งจะได้ใส่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ บอกเลยว่าปีนี้บ่พร้อมในการดูแลเอาซะมากๆ จะเห็นได้ว่าข้าวบ่งาม ส่วนฝั่งทางนี้นะคะ มันเนิน แต่ฝั่งทางทิศตะวันตกนะคะ จะงามกว่านี้อยู่ เพราะว่าตรงนั้นมันลุ่มนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเนาะ คลิปนี้พอดีว่าถ่ายเก็บไว้นะคะ ถ่ายเก็บไว้เล่นๆ ก็เลยเอามาให้ดูกันก่อนนะคะ ตอนนี้จิตเองก็บ่ได้ไปนามาประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะคะ บ่รู้ว่าข้าวจะเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวถ้าไปอีกทีเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ แล้วก็จะถ่ายตรงทางฝั่งทิศตะวันตกให้ดูนะคะ ว่าฝั่งทางนั้นน่ะมันลุ่มนะคะ มันก็จะงามแน่จักหน่อยนะคะ งามกว่านี้อยู่นะคะ ปีนี้บอกเลยว่าบ่พร้อมนะคะ เดี๋ยวจะเอาใหม่ทำนาปังนะคะ เราจะเฮ็ดนาปังอยู่นะพี่น้อง แต่ว่าเป็นหยังบ่พร้อมเอามาให้เบิ่งเฮ็ดหยัง ก็เพราะว่าอยากเปรียบเทียบนะคะ ว่านาอินทรีย์เนี่ย เราต้องดูแลสม่ำเสมอจริงๆ นะคะ ฉีดพ่นน้ำหมักนะคะ ฉีดพ่นจุลินทรีย์ แล้วก็ราดรดลงไปด้วยนะคะ แต่การที่เราจะราดรดลงในนาข้าวน่ะนะ เราต้องมีน้ำนะคะ มีน้ำขังเนาะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้งัวทุกๆ เดือน ฉีดพ่นจุลินทรีย์ให้น้ำหมักทุกๆ เดือนนะคะ แล้วก็เอาแหน่แดงมาลงนะคะ การดูแลนาอินทรีย์ก็จะประมาณนี้นะคะ มันอาจจะยากกว่าเคมีนิดนึง แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจของเราด้วยค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า